แลกเปลี่ยน ปั๊บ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  มับ เออรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบแบบว่าจุกนิดๆจุกแบบจุกแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็จุกอะ แลกมาแล้วครับ หนึ่งพัน เหรียญ จะเป็นฉากวิบวับมา อ๋อ อ่าผมลองหยอดก่อนแล้วกันที่ผมไม่ไม่รู้เรื่องว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ คุณบวกเจ็ด แล้วกูได้เมื่อไหร่วะนะ ทำไมมันเงียบ อ่า มันจะออกอะไรอ่ะ ได้อันนี้อ่ะเอานี้ออกละ แล้วมันมีสิทธิ์ออกแบบทีละแบบอะไรกด ครบสี่ช่องไหมแบบว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีดิแบบกดสองร้อยอะไรเงี้ยมีปะ เอาละอันเนี้ย กูว่าไม่ใช่ละ มา เฮ้ยขอไวๆก่อนจะได้ไปอย่างนี้ผม ครั้งแรกมันทดลองโอ้โหชิบหายเฮ้ยไอ้นี้มันออกเยอะจังวะเนี่ยรุ่นบวกเจ็ดเลย โอเค มันก็ตึงๆนะทีละสิบยี่สิบมันก็ เฮ้ยครบเลยใช่ปะ เนี่ยผมหมดไปหนึ่งร้อยแปดสิบ ครบเลยใช่ปะครบยัง ครบแล้ว อ่ะทีนี้ เราก็จะ หลอยถ้วยได้ละ เหลวไหลได้ละสองร้อยครับทุกคน ปึ๊บ เฮ้ยครบเลย ใช่ป่ะ ครบป่ะวะ เนี่ยมันรีใหม่แล้วอ่ะครบแล้ว เออเอาวะเอาวะแต่ไม่ออกไอคอนร้อยเก้าเลยอ่ะ โอเค โอเคเรามีเงินอยู่สองหมื่นห้าร้อย ค่อยมาบวกอีกทีหนึ่งนะ พี่เต๋าโยนครับบวกห้าเลยเหรอโหเดือดอยู่เนี่ย พลังเยอะอยู่อะโยนครับ ได้มาสองหมื่นเอ็ม ก็ กลางๆ หนึ่งหมื่นนะสองหมื่นเอ็มยังไม่รวมเปิดการ์ด ผมเริ่มจากอันนี้แล้วกัน ใครวะ เฮ้ย แรงกิ๊กเหรอ เชแรงกิ๊กกว่าแรงกิ๊กพลังเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด เฮ้ย เล่น ซี เอ็ม เหรอ น่าวิ่งไม่เร็วแล้วมั้งเอ้ย เดอะตุ๊กปิยพงษ์ว่ะ <laughs> ใช่ป่ะ มาไงวะนี่ หายวะน่ะ โรนัลคูมัน สามพันแปด ขอแพงๆหน่อย เอ้ย มันจะมาอะไรขนาดนั้นแล้ว <laughs> กูว่าแม่งเต็มตลาดแน่เลยนักเตะตัวเนี้ย ออกเยอะๆอย่างเงี้ยมันคือไม่ดีละ เฮ้ย ลีโอว่ะ เชี่ย ลีโอขายออกปะ เฮ้ย ลีโอมา ตีตู้เย็นเลยนะ <laughs> เฮ้ย ออกแล้ว แต่ผมมีโบสองแล้วดิ เอ้ย มันรู้รู้แล้วทำไมมันเต็มตลาด กูเก็ตแล้ว เพราะว่าขนาดอย่างกูยังได้เลย <laughs> คือรู้แล้วทำไมมันมีกันเยอะ Gullit เนี่ย ปกติคนจะต้องตามล่าตามหากันเว้ย ในในช่วงการ์ดใหม่เข้าเนี่ย แต่กูไม่ต้องดีใจละ แม่ง คือการที่ผมเปิดได้เนี่ย มันคือมันไม่ใช่อะไรที่ เซอร์ไพรส์แล้ว เฮ้ย แฟรงค์แลมพาร์ด เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาเล่น โอเค เฟรดินานด์อ่ะ เฟรดินานด์ก็น่าเล่นครับ มันก็แน่นขึ้นอ่ะ สูงขึ้นด้วยเนี่ย เมื่อกี้มีคนบอก โอ้ ลุยคอสตา เอาเอาออกไอคอนมาเดี๋ยวอ่ะ เอาจริง ไอคอนเดี๋ยว เอฟเฟนแบกว่ะ ตี เอ้ย หน้าเหมือนเดิมปะ ทำไมทรงผมมันดู ไม่รู้ว่า ปีแคปนี่เราอัพก่อนเกาหลีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ ผมไม่ได้ตามดูเลย เนี่ย โห ถ้ามีโดอ้วนนี่ได้อะเนี่ย โดอ้วนไปไหนวะ พลังร้อยห้า เอ พี ยี่สิบห้า ไอ้ผมจำแม่นเลยอะ นี่กัน สี่ใบเลย ทีละใบ เอโต้อยู่ไหน ฮะ เอโต้ได้ยินไหมเว้ย ถ้าได้ยินก็วิ่งออกมาแล้วกัน ฮึบ เข้มเข้มมาเลย ผิวเข้มมาเลย เฮ้ย โอ้ อันนี้ เพื่อนบ้านเอโต้ ใกล้ๆกัน เอโต้ ยังไม่มา ห้าพัน ถ้าขอตัวห้าพันแล้วไอ้เมื่อกี้พันกว่ามันรับไม่ได้วะ <laughs> ขอแบบห้าหกพันขึ้นแล้วกัน เอตูเฮ้ยออกยากเหรออันนั้นอันนั้นมันออกยากแล้ว เอโต้เอโต้ ฮึบ โอเคเบิร์กแคมป์ไม่ไม่แย่เก้าพัน อ่ะตัวนี้แบบแพงสุดเลย เห็นเลยแพงสุดใบนี้ โอเคนั่นแหละครับ แม่ง มาโอเคถือว่าเซตนี้รอบแล้วแหละเกือบได้มาเกือบสองหมื่น อันนี้คือ หัวเลี้ยวหัวต่อละ จุดวัดผล <laughs> ออกง่ายๆแบบ Gullit เมื่อกี้ดิ Gullit มาอีกรอบโอ้โห Who are you มึงใครดานิโลเปเรล่า ไม่เอา <laughs> ไม่เอาดิ เอา ร้อยสิบป่ะ โอ้โห ยังไม่กดข้ามได้ไหมนี่ ตู่กับเอโต้ตัวไหนออกก่อน <laughs> น่าจะเอโต้นะ เอโต้น่าจะมาไวก่อนมาก่อน โอ้ใครวะ ร้อยเจ็ดไม่เอาเอามากกว่านี้อีก มันล็อกแล้วพี่ใช่ไม่ล็อกหรอก คิดไปเองเราเราเราคิดไปเอง อย่า ทั้งทที่รู้ไง <laughs> น้องปลอบใจตัวเองมึงใครวะน้า <laughs> อยู่แต่พลังต่ำๆนะตอนเนี้ย ไม่ไม่ออกเหมือนแบบตอนเหมือนท็อปห้าสิบ นี่สุดยอด ไป เจอกันที่บวกแปดแอนไอคอน ฮึบ เอาหน่อย ฮอต ฮอตมาเลย โหเดี๋ยวนี้แม่งมึงเหลือตัวละหมื่นเองเหรอ ฮะ มีค่าแค่ตัวละหมื่น บวกแปดนะเว้ยเดเซยี่พลังแม่งตั้งเท่าไหร่ ใครเปิดก็เจ๊งทั้งนั้นอ่ะ <laughs> เดเซยี่เนี่ยโอ้โหไม่ไม่น่าเกลียดตัวละหมื่นห้า ฮะถูกกันวะ แอล เอส บวกแปดไป เฮ้ย โอ้โห มึงก็พลังซะโอ้โห พลังเท่ากันเลย พลังเก้าสิบเลยอะ <laughs> ไม่ได้ลุ้น ใบแรก ขอขายได้พอ เงินในเกมมีค่า เฮ้ย อี บี เอส บวกแปด บวกแปดไหมบวกแปด เฮ้ย โอ้โห หมื่นห้าเหรอ ดีใจยังไงวะ <laughs> ดีใจยังไงให้ ให้มันสุดเดียวเนี่ย เฮ้ย มันออกง่ายวะบวกแปดอะ หมายถึงแบบออกเป็นบวกแปดอะง่าย แบบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือไม่ง่ายวะ ตามไปดู ไม่เชื่อ โอ้โห เออ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องออกบวกแปดอะ <laughs> ตัวนี้ ฮาเซเบะ เฮ้ยมันขายได้นะ ไอเราดูป่ะ น่าจะได้ เฮ้ย อี บี เอส อีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้กูเห็นคนได้เยอะมาก เยอะจนเต็มเซิร์ฟ ตัวเนี้ยผมเห็นคนได้เยอะมาก มิลเนอร์เนี่ยบวกแปดเลยด้วย ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีแบบพีคๆเลยเหรอวะ เอา อี เอ็ด บวกแปดก็เอา เอา ฟิลโฟเดน โอ้โห อะไรวะ ไม่แจกบวกแปดเหรอวะ Gullit แคปใบแรกของเซิร์ฟ เยลโล่ อวยเกิน ขอแค่บวกแปดพอแล้วใบนี้ เอาไป เอ็ม ซี บวกแปดก็เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สี่หมื่น ไม่ ไม่สุด แต่ก็ขายได้ปะ บาโลเตลลี่ โอเคที่ออกบวกแปดให้กัน แต่มันพลังเก้าห้าเลยนะใบนี้ แต่โอเคอยู่ที่ออกบวกแปดให้กัน แน่ๆเนี่ยมันจะออกมาพลังหนึ่งร้อยแปด ต่ำที่สุดคือหนึ่งร้อยแปด เราจะได้เห็นแน่นอน ลุย โอ้โห มึงไม่ต้องลุ้นเลยดิ ฮะ โอ้ พลังต่ำสุดเลยร้อยแปด โอ้ ไม่ลั่นว่ะใบนี้ เก้าพัน ยูเซปีใหม่เป็นไงบ้าง ถ้ามีงบซื้อไหวครับ ผมว่า ผมว่าเล่นดีเลยแหละ ผมว่าผมมาว่ะ ผมว่าผมมา โอ้โห ขาวจั๊วะ อือหือ เอโต้ เพื่อนร่วมทีมเอโต้มาเลย ขาวจั๊วะมาเลย ตัวแรกๆของเซิร์ฟไปบวกห้า เพราะว่าไม่มีใครมานั่งตีบ้าๆแบบเราเยอะเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากเขาก็รอซื้อเอา แต่ว่าผม ไม่รอละ เปิดมาได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดเปิดมาได้ ตีบวกไม่ให้หมด เต็มหรือไม่เต็มดีวะคนดูแพทนี้ช่วงนี้ เต็มหลอดเหรอ อ่าช่วงนี้มันเป็นยุคของการเต็มหลอดวะ โอเค ไม่เต็ม งั้นก็ไม่ต้องเต็มละถ้างั้น มูลค่าสามหมื่นที่ไม่ใช่สามหมื่น เอาหนึ่ง ช่วยไหมวะไออันเนี้ยผมแม่งเวลาตีบวกห้าผมไม่ค่อยได้ใช้เลยด้วยเพราะผมไม่ค่อยมีตัวซ้ำอันนี้มันดันเปิดได้ซ้ำไงมันช่วยเหรอ ลองดูวะ ไม่ต้องขี้ก็ได้ แค่มึงติด <laughs> ได้ไหม มันมาว่ะช่วงนี้มันมาจริงว่ะช่วงเนี้ย มันคือช่วงของเราอ่ะตั้งแต่เมื่อวานละ กูได้เล่นละได้ลองละ ไอ พี ยี่สิบหกก่อนที่จะไปดูว่า อี บี เอส บวกหกเราควรจะซื้อไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอาไม่คิดหน่อยเหรอตกใจนึกว่าเออปกติมันจะแบบผมไม่เคยตีติดคิดเลยไงตั้งแต่เล่นฟีฟ่ามาเนี่ยเอาจริง ไม่ได้เวอร์ <laughs> ไม่ได้เวอร์